สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่กับผมทักคนเดิมนะครับผมแล้วอยู่กับรายการชีวิตติดหนัง New form กันอีกแล้วนะครับผมวันนี้มีหนังเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจมากๆนะครับผมในด้านของไอเดียของการเล่าเรื่องหรืออะไรก็ตามแต่ ที่เกี่ยวกับ หนังเรื่องนี้นะครับเอาตรงแม้แต่เรื่องของเขาเรียกว่า ไอเดียตั้งต้นของเรื่องอ่ะมันก็น่าสนใจแล้วนะครับสำหรับหนังเรื่องนี้นะครับก็เลยเป็นหนังที่ผมรู้สึกว่าน่าหยิบมาพูดคุยกันก็คือมันเป็นหนังที่มีชื่อเรื่องว่า Tucker and Dale vs Evil ครับผมนะครับเป็นปีออกมาปี 2010 นะครับผมเป็นหนังตลกบิดเล่าที่เกี่ยวกับ เป็นเอาตรงจะเรียกว่าเป็นหนัง slasher ก็ได้หนัง slasher คือหนังแบบฆาตกรไล่ฆ่าคนหรืออะไรแบบนี้นะครับผมแต่ว่ามันเอามาบิดเล่าได้อย่าง ฉลาดมากๆนะผมแล้วก็ ผมรู้สึกว่ามัน โหคนเนี่ยคือ เอาตรงเรื่องของเรื่องนี้มันเป็นตัวอย่างที่ดีมากๆนะผมไอเรื่อง Tucker and Dale เนี่ยก็คือเป็นตัวอย่างที่ดีมากๆในด้านของการบิดเล่าไอเดียในการในที่เกี่ยวกับ หนังเรื่องต่างๆนะครับผมเอาไอเดียของหนังเรื่องนึงมาบิดเล่าให้มันออกมาในรูปแบบของตัวคุณเองอะนึกออกปะ และหนังเรื่องนี้เนี่ยมัน ไอเชี่ยมันหยิบเรื่องที่มันโคตร cliché มากๆเลยอะ มาบิดเล่าใหม่อะครับก็คือเนื้อเรื่องย่อๆของเรื่องนี้ก็คือ มีกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนึงไปเที่ยวในป่าไปแคมปิ้งกันตามสไตล์หนังสยองขวัญปกติที่พอไปปุ๊บก็ต้องเจอ คนร้ายเจอคนบ้าเจอคนป่าคนกินมนุษย์กินคนหายเหวแล้วก็ว่าไปแล้วก็ไล่ฆ่ากันถูกไหมครับแต่เรื่องนี้มันบังเอิญว่า ไอ้ Tucker and Dale เนี่ย ไอ้อันนี้คือสองพระเอกนะครับผมตัวทักเกอร์และเดลเนี่ยเป็นคนต่างจังหวัดเป็นคนบ้านนอกอ่ะพูดง่ายๆนะครับผมแล้วก็แต่ว่าเขาเป็นคนบ้านนอกที่จิตใจดีมากนะเป็นคนที่คือแบบหมาถูกจับก็ร้องไห้อ่ะเนอะว่าคือแบบเป็นคนที่จิตใจดีมากแล้วก็เขาเรียกว่า ไม่ได้มีจุดประสงค์ร้ายอะไรกับกลุ่มเด็กนักเรียนพวกหาเหี่ยวนี่เลยนะครับผมแต่ว่า มันเป็นความเข้าใจผิดกันที่มัน สับสนอลหม่านบ้าบอคอแตกมากๆนะครับผมก็คือ มีผู้หญิงคนหนึ่งในกลุ่มเนี่ยแหละครับเป็นนางเอกนะครับผมบังเอิญเหมือนกำลังจะแบบกระโดดน้ำแล้วเหมือนหัวกระแทกพอกระโดดไปแล้วหัวกระแทกหินจนแบบสลบไปไอ้พวกทักเกอร์แล้วก็เดลพระเอกเนี่ยมันก็เหมือนพาไปเพื่อรักษาที่บ้านพักตากอากาศริมทะเลสาบอะไรของมันน่ะนึกออกปะไอ้พวกเพื่อนนางเอกแม่งเห็นไปก็เลยคิดว่าไอ้เชี่ยชิบหายแล้วฆาตกรโรคจิตแม่งจับตัวเพื่อนเราไปแล้วแล้วมันจะมี เป็นอีกมีเป็นหัวหน้ากลุ่มของ กลุ่มเด็กวัยรุ่นเนี่ยผมเรียกว่าเป็นตัวร้ายแล้วกัน <laughs> เพราะแม่งคือตัวร้ายเลยนึกออกว่าคือปกติไปอยู่หนังเรื่องอื่นไอ้ที่นี่ต้องเป็นพระเอกอะนึกออกไหมครับอันนี้เรื่องนี้แม่งมาบิดเป็นตัวร้ายได้อย่างแบบโอ้โหแม่ง คนเขียนบทเรื่องนี้คือตั้งแต่ไอเดียและเนี่ยตั้งแต่การคิดไอเดียแล้วแม่ง มันเหมือนไอเดียที่คุยกันในวงเล่าอะนึกออกว่าแบบเอ้ยจะเกิดอะไรขึ้นมาถ้าสมมติ ไอคนที่เราเห็นในป่าว่ามันแบบเป็นฆาตกรโรคจิตความจริงมันอาจจะเป็นคนดีก็ได้นะมันอาจจะดีสุดๆไปเลยก็ได้นะเนอะว่ามันเป็นเหมือนไอเดียที่เหมือนคุยกันกับเพื่อนแต่ว่าพอเอามาสานต่อยอดมันออกมาได้อย่างแบบดีมากๆและตลกมากๆนะผมหนังเรื่องนี้เป็นหนัง thriller ที่สนุกที่เป็น comedy thriller อะนึกออกปะมันมีความ จะเรียกว่า thriller ได้บอกว่ามันก็ไม่ได้ขนาดนั้นเนอะแต่มันมีความ gory อยู่มันคือมันมีความเลือดสาดหรืออะไรแบบนี้อยู่นะครับคือมันโหดเลยแหละนึกออกปะมันโหดเลยแต่มันแค่เล่าออกมาในรูปแบบของความตลกอะนึกออกว่าผมว่าคนที่กลัวเลือดหรืออะไรพวกนี้เอ้ยอาจจะไปดูไม่ได้แต่ว่า เอาตรงก็อยากให้ลองไปดูกันก่อนนะ <laughs> เพราะว่าเรื่องนี้มันแบบ คือพระเอกไอ้พวกพระเอกอะไอ้ Tucker and Dale อะไอ้ Tucker แล้วก็ตัว Dale อะ มันไม่ได้ทำหาเหี่ยวเหี้ยอะไร <laughs> ไอ้พวกนักเรียนไอ้พวกนั้นเลยนะสิ่งที่เกิดขึ้นคือนักเรียนพวกนั้นแม่งประมาทแล้วก็ตายกันเอง <laughs> ตอนผมดูนี่ผมนั่งขำแบบเป็นพักๆเลยอะนึกออกว่าคือด้วยความที่ไอเดียของหนังมันดีมากนึกออกมันดีมากแล้ว ตลอดทั้งเรื่องราวของหนังที่มันแล่นไปเนี่ยมันจะเกี่ยวกับการเข้าใจผิดที่มันแบบ เข้าใจผิดไปเรื่อยๆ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 ไปแบบไอ้ Tucker and Dale นี่ก็มึงจะโชคดีหรือโชคร้ายก็ดีเนี่ยมึงนึกออกว่ามันจะแบบ มันจะยังไงกันดีแน่หรืออะไรแบบนี้นึกออกป่ะ <laughs> แล้วหนังเรื่องนี้มันเป็นหนังที่สมควรดูเป็นกรณีศึกษาอย่างที่ผมพูดไปนะครับในด้านของการเขียนบทเขียนพล็อตการคิดพล็อตนะครับผมจะเกิดอะไรขึ้นถ้าคำว่าถ้าเนี่ยเป็นสิ่งที่ผมถูกสอนมาอย่างยาวนานซึ่งเอาตรงมันก็เป็นอะไรที่ง่ายเป็นขั้นพื้นฐานของการเขียนบทแต่ว่ามันใช้ได้ดีแล้วก็ใช้ได้ตลอดชีวิตคุณเลยอะนึกออกป่ะในการถ้าคุณอยากเรียนทางด้านเขียนบทนะก็คือเรื่องของการ คิดพล็อตขึ้นด้วยคำว่าถ้านึกออกป่ะจะเกิดอะไรขึ้นถ้าโลกนี้ ไม่มีตึกประมาณนี้นึกออกป่ะ ถ้าโลกนี้ไม่มีต้นไม้หรืออะไรแบบนี้ถ้าโลกนี้อยู่ๆทะเลสาบหายทะเลหายไปหรืออะไรแบบนี้นึกออกไหมครับ จะเกิดอะไรขึ้นถ้าปะการังมีชีวิตหรืออะไรแบบนี้นึกออกว่ามันเนี่ยมันเป็นเรื่องแค่นี้เองเว้ยนี่คือพื้นฐานของการเขียนบท เป็นอีกหนึ่งแนวทางของการเขียนบทที่ ไม่ว่าโรงเรียนไหนก็มักจะถูกสอนกันว่านี่เขียนแบบนี้นะเขียนแบบนี้นะมันเป็นเหมือนอีกหนึ่งทางเลือกนึกออกมาแต่ว่า มันเป็นทางเลือกที่ใช้ได้อย่างแบบ โคตรดีเลยครับมันแบบโอ้โหมันดีสุดๆเลยนึกออกปะมันแบบใช้ได้ตลอดเลยใช้ได้ไม่ว่าจะเป็น ในวงการฮอลลีวูดก็มีโผล่ขึ้นมาเรื่อยๆอย่าง ไม่รู้จบอะนึกออกปะกับไอ้คำว่าแบบ what if เนี่ย what if จะเกิดอะไรขึ้นถ้าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าจะเกิดอะไรขึ้นถ้านึกออกไหมครับมันเป็นเคล็ดลับแล้วกันเป็นเคล็ดลับเป็นเคล็ดไม่ลับของการเขียนบทเรื่องนี้นะครับผม หนังเรื่องนี้อย่างที่บอกไปมันเป็นหนังตลกถูกปะมันเป็นหนังตลกที่ตลกมากแล้วมันเป็นหนังตลกที่ไม่ได้ตลกผ่านการไม่ได้ตลกเหมือนของไทยอะนึกออกครับมันไม่ได้ตลกเหมือนแบบ ตลกมุกคาเฟ่หรืออะไรแบบนั้นนึกออกปะครับมันเป็นตลกด้านสถานการณ์ <laughs> แบบ มีอันนี้ผมเล่าฉากนิดนึงแล้วกันนะครับผมไม่ได้ spoil อะไรมากก็ spoil แหละครับแต่เอาไปว่าขอพูดหน่อยแล้วกันนะครับก็คือมันจะมีฉากหนึ่งที่เหมือนแบบเพื่อนพระเอกชื่อไอ้น่าจะเป็นตัว Tucker มั้ง มันมีการแบบไปตัดท่อนซุงอยู่อะแล้วเหมือนไปตัดโดนหลังผึ้งแล้วก็ผึ้งแม่งก็ออกมา ไปมาก็แบบ ต่อยโดนตามหน้าของตัว Tucker เลยมันแล้วไอ้ Tucker มันก็วิ่งแบบวิ่งออกมาด้วยความเจ็บปวดนึกออกป่ะแล้วก็ถือเลื่อยออกมาด้วย <laughs> พอถือเลื่อยออกมาด้วย <laughs> ทีนี้ไอ้พวกเด็กนักเรียนมันเห็นก็นึกว่าไอ้เชี่ยแม่งวิ่งไล่กูเลยนึกออกป่ะเพราะมันถือเลื่อยมาไงมันเลื่อยมันกำลังใช้อยู่แต่ว่าความจริงแล้วมันคือถูกผึ้ง รุมตัดตอม ตัดต่อยหน้าอยู่นึกออกไหมมันแบบ มันเป็น คือเอาตรงหนังเรื่องนี้เขียนบทดีนะเอาตรงผมว่าเขียนดีค่อนข้างดีโคตรๆเลยเพราะว่ามันมีเรื่องราวของมันอยู่นะมันไม่ใช่แค่แบบ กลุ่มวัยรุ่นมาเจอหรืออะไรแบบนี้มันมีปูมหลังของตัวละครตัวหนึ่งก็คือตัวร้ายนั่นแหละครับมันมีปูมหลังของ ตัวละครตัวนั้นว่าแบบเอ้ยมัน เป็นแบบนี้นะเป็นแบบนี้นะหรืออะไรแบบนี้นึกออกปะแล้ว มันมีการส่งผลถึงตอนจบคือมันมีการไปเฉลยตอนจบด้วยซึ่ง ก็ ก็ดีมันทำให้หนังมันมีดูมีอะไรมากกว่าแค่แบบ คนมาวิ่งไล่ฆ่ากันนึกออกปะ มันก็ดูแสดงถึงความใส่ใจของตัวคนเขียนบทว่าแบบเอ้ยใส่อะไรนี้ให้เข้าไป หน่อยดีกว่าเพื่อที่จะได้แบบ มีให้บทมันดูมีอะไรมากกว่าแค่แบบ การฆ่ากันนึกออกไหมครับแล้วหนังเรื่องนี้จบดีด้วยแล้วเอาตรงมันเป็นหนัง โรแมนติกเหมือนกันนะเพราะว่า ตัวพระเอกที่เป็นเหมือนหนุ่มบ้านนอกอ่ะนึกออกปะหนุ่มบ้านนอกกับสาวชาวกรุงที่เรียนมหาลัยหรืออะไรแบบนี้ มาเจอกันมาตกระกำลำบากด้วยกันจนเหมือนแบบเกิดเป็นความรักแล้วก็จบดีด้วยตอนสุดท้ายอบอุ่นหัวใจมากถึงแม้จะคนตายห่ากันบางก็เถอะนึกออกปะ แล้วมันจะมีการเอาตรงมันมีการสะท้อนสังคมด้วยนิดๆนะครับก็คือ สะท้อนไอตัวร้ายเนี่ยแหละตัวร้ายของเรื่องเนี่ยแหละที่มันเหมือนเป็นตัวแทนด้านของกลุ่มคนเมืองที่แบบ เหยียดคนต่างจังหวัดเนอะว่าแบบไอ้เชี่ยก็มึงเป็นคนต่างจังหวัดอ่ะมึงเป็นคนต่างจังหวัดมึงอันตรายมึงอะไรแบบเนี้ยเนอะว่ามันมีนิดนิดอยู่นะครับเอาตรงมันไม่นิดเลยแหละเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เป็นเหมือนนิสัยส่วนตัวของตัวร้ายเลย ตัวร้ายเลยนะครับผมมัน เรื่องนี้ <laughs> เป็นเรื่องเดียวเลยที่ผมเห็นคนตายแล้วกูหัวเราะลั่นเลย <laughs> แบบ ผมเอาตรงผมไม่เคยดูเหมือนกันนะหนังที่มันแบบโหดระดับเนี้ย โหดมากนะหนังเรื่องนี้แม่งโหดเหมือนกันนะโหดสุดๆเลยนะแต่ว่ากูขำชิบเป่งเลย <laughs> ผมขำมากเลยผมรู้สึกว่า เอ้ยมันขัดแย้งกันชิบเป่งเลยแต่ว่าเป็นประสบการณ์ในการดูหนังที่แปลกใหม่มาก <laughs> แล้วมันไม่เคยดูมาก่อนเลยมันเป็น เขาเรียกว่าเป็น hidden gem เหมือนกันนะสำหรับหนังเรื่องนี้คือเป็นหนังดีที่คนไม่ค่อยจะรู้จักอ่ะเนอะทั้งที่แม่งสนุกมากเลยแม่ง มันเหี้ยโคตรโคตรสนุกสุดๆสุดยอดไปเลยเชียวนะหรือตอนปี 2000 ปี 2010เนี่ยมันอาจจะดังก็ได้นะเพราะว่ามันออกมาปีนั้นใช่ไหม ไม่รู้ว่า กระแสตอบรับตอนนั้นมันเป็นยังไงเหมือนกันนะแต่ว่าสำหรับผมเรื่องนี้ผมมันชอบมากนะครับผมโอเคเรามาให้คะแนนกันดีกว่าก็คือ สำหรับหนังเรื่องนี้เนี่ยผมขอให้ที่9คะแนนแล้วกันครับผมเย้ คือ จะมา ตอนแรกก็กะจะมาบอก4เหตุผลนั่นแหละครับว่าแบบทำไมถึงควรไปดูหนังเรื่องนี้แต่ว่า เนี่ยผมก็เขียนไว้เหมือนกันนะครับแต่ว่า พูดไปพูดมารู้สึกว่ามันพูดไปเลยก็ได้เพราะว่าหนังมัน พูดเลยก็ไม่รู้เหมือนกัน อยู่ๆก็เปลี่ยนเฉยนะครับแต่ว่าช่างแม่งเลย <laughs> อยู่ๆก็รู้สึกอยากเปลี่ยนเฉยเพราะว่า หนังเรื่องนี้มันต้องไปดูอะนึกออกปะมันต้องไปดูจริงๆนะครับผม แล้วคือผมเนี่ย คือเรื่องนี้เป็นกรณีศึกษาได้ดีจริงๆนะในด้านของการเขียนบทนะครับผม มีการหยอดตัวละครมีการปูเนื้อเรื่องมีการสร้าง character ยังไงให้น่าจดจำ ตัว Tucker แล้วก็ตัว Dale เนี่ยมีความแตกต่างกันค่อนข้างสูงเนอะปะ ตัวเดลเนี่ยจะเป็นเหมือนเด็กใสซื่อบริสุทธิ์ ที่ ไม่ค่อยกล้าคุยกับผู้หญิงเลยอ่ะนึกว่าเป็นเหมือนเด็กเนิร์ดเลยอ่ะมันเด็กเนิร์ดเลยอ่ะนึกว่าเป็นเด็กเนิร์ดต่างจังหวัดนึกออกป่ะครับส่วน Tucker จะมีความแบบ cheer up เพื่อนอยู่พอสมควรนึกว่าเป็นเหมือนแบบเป็นสาย support หรืออะไรแบบนี้นะครับผมมีหรือว่าไอ้พวกเด็กวัยรุ่น ในกลุ่ม นั้นอ่ะในกลุ่มเด็กวัยรุ่นมันก็มีบางคนที่แบบมีบางคนที่เหมือนขี้ขลาดหรือบางคนที่แบบดูบ้าๆก็คือตัวร้ายแม่งแหละ นั่นแหละเป็นคนเดียวในกลุ่มเลยที่แบบเราต้องสู้ดิวะไอ้ตัวร้ายอะมึงกลายเป็นตัวร้ายเลยไอ้เหี้ย <laughs> นึกว่า แล้วมันมี หลายช็อตมากในเรื่องนี้ที่ผมชอบ <laughs> รู้สึกว่า มึงตายกันโง่มากเลยนะไอ้พวกหาเนี่ย <laughs> เนื้อว่าไอ้พวกเด็กวัยรุ่นอ่ะ แต่ว่าต้องผมอยากให้ทุกคนไปดูกันเอาเองแล้วกันนะครับผมว่ามันตายหากันยังไงแต่ว่าสำหรับเรื่องนี้สำหรับหนังเรื่องนี้9คะแนนนะครับผมชอบมากนะครับผม โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ถ้าถูกใจแน่ๆกดติดตามไว้นะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะสวัสดีจ้า